สวัสดีครับ ผมนายวสันต์มาศมูลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทโสภกุลเฮาส์แอนด์คอนสตรักชั่นนะฮะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอสังหาประเภทมือสองและใหม่ นะฮะเราบริษัทของเราไม่ได้ใหญ่โตมากมายอะไรนะฮะเพียงแต่ผมที่คิดจะอัดคลิป คลิปนี้ให้กับทุกท่านได้ดูและได้ชม เพื่อ อาจจะดูคลิปผมเสร็จแล้วจะเกิดไอเดียอะไรหรืออยากมาร่วมงานกับเราผมยินดีผมเชิญครับ นะฮะ ซึ่งบริษัทของเราทำธุรกิจด้านอสังหานะฮะมือใหม่แล้วก็มือสองเน้นมือสองเป็นส่วนมาก นะฮะ ในช่วงวิกฤต วิกฤตช่วงนี้เดือนกว่าๆมาเนี่ยนะฮะผมเห็น เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมหาศาลเลย นะฮะ ซึ่งผมก็เล็งเห็นกับทาง ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ประชาชนทั่วไปนะฮะ เห็นเนื่องจากการทำธุรกิจเนี่ยผมเห็น เห็นทั้งราย รายจ่ายของประชาชนส่วนมากนะฮะว่ารายจ่ายเดือนหนึ่งรับกันเท่าไหร่และภาระหนี้สินที่มีอยู่ มากมายนะฮะมากกว่าเงินเดือนตัวเองที่เคยรับน่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ เท่า แสดงว่าคนหนึ่งคนเนี่ย เงินเดือนสมมุตินะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ ก็จะมีภาระหนี้สินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทต่อคน นะฮะ แล้วทุกคนก็เอาเงินอนาคตที่อยู่ข้างหน้าที่ไม่ว่าจะกี่เดือนจะกี่ปีที่จะต้องผ่อนชำระบริษัทต่างๆบริษัทบัตรเครดิตหรือ นะฮะรถยนต์อสังหาที่ทำเช่าซื้อ นะฮะมา เพียงแต่ที่ผมอัดคลิปคลิปนี้เพื่ออยากให้ท่านได้เป็นทางเลือกนะฮะสำหรับการปลดภาระ หนี้ที่มีอยู่หรือ ทำให้มันงอกเงยขึ้นมานะฮะโดยง่ายๆเลย ที่ผมตั้งใจอัดคลิปนี้เพียงอยากจะเชิญชวนท่าน ท่านไหนก็ได้นะประชาชนทั่วไปเนี่ยอยากหารายได้เป็นรายได้เสริมเป็นเป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัว นอกจากเงินเดือนที่คุณทำอยู่ รายได้ที่คุณรับอยู่ นะฮะ โดยการ มาร่วมงานกับเราในส่วนของพาร์ทไทม์ หรือทำงาน หลังเลิกงานของท่าน นะครับหรือวันหยุดของท่าน หรือท่านบอกกล่าวเพื่อนๆไปนะฮะแนะนำเพื่อนๆมาซื้อบ้าน บ้านมือสอง นะฮะกับบริษัทของเราผมยินดีครับ ซื้อบ้านกับผมตอนนี้ผมปรับกลยุทธ์ใหม่ซื้อบ้านกับผมทุกหลัง แถมแอร์ นะครับ ฟรีค่าจดจำนอง นะฮะค่ายื่นกู้ยื่นกู้นะฮะ ครับ เสร็จแล้วเนี่ยการที่ผมเชิญชวนให้ท่านเนี่ยมาทำธุรกิจ หรือมา หาลูกค้าส่งให้กับทางบริษัทเรา ธุรกิจนี้ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ธุรกิจนี้คุณไม่ต้องเสียตังค์ลงทุน ธุรกิจนี้คือ ไม่ได้ไปชักชวนคนนั้นมา คนนี้มาเพื่อที่จะมาระดมทุน หรือเอาเงินของชาวบ้านไปหมุนเสร็จแล้วเนี่ยจะกลายเป็น เรื่องคดีความฉ้อโกงอะไรมั่ง ไม่มีฮะ ที่ผมเชิญชวนให้ทุกท่านมาทำงานร่วมกับบริษัท เพียงแค่คุณแนะนำ นะฮะแนะนำลูกค้ามาซื้อบ้านกับเรา นะครับ คุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งหมื่น บาทต่อเคสต่อหลัง แค่แนะนำนะฮะ หนึ่งหมื่น บาทจะได้ช่วงไหน ช่วงที่มีทำการโอนบ้าน แล้วเสร็จ นะครับ คือนัดลูกค้าลูกค้าผ่านยื่นการยื่นกู้ของธนาคารเสร็จนะ คุณนะฮะ ก็ มีหมายเลขบัญชีก็ทำ ก็สมัคร สมัครเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยกับบริษัทเรา ซึ่งบริษัทเราก็จะมีไฟล์เป็นเบอร์บัญชีของของของลูกค้าของใครแต่ละคนแต่ละคนอยู่ กรณี หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเป็นค่าแนะนำ นะครับ นะฮะท่านใดที่ที่สงสัยนะฮะสงสัยอะไรต่างๆ ได้โทรมาถามผมได้นะฮะที่เบอร์ที่จะขึ้นข้างล่างเนี้ย นะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังตกงานนะท่านใดที่กำลังตกงานอยู่ ไม่คิดไม่รู้ว่าจะจะจะทำทำมาอาชีพอะไร เพียงแต่คุณหาตัวเองให้เจอ ว่า คุณชอบอะไร นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณชอบค้าขาย ผมเชิญทุกท่านมาร่วมงานกับบริษัทเรา นะครับ ถ้าทำ full time คือทำเต็มเวลาเป็นฝ่ายขายของเราเต็มเวลาเนี่ยผมมีค่าคอมมิชชั่นให้ฝ่ายขายเต็มเวลาเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านคิดว่าจะได้มากหรือได้น้อยนะฮะท่านลองลองนึกตามผม ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งหลัง แค่สิบหกตารางวาราคาขาย บ้านก็อยู่ประมาณล้านกว่าล้านต้นๆกว่า คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สามถึงสี่หมื่น ต่อหนึ่ง หนึ่งเคสนะครับแค่หนึ่งหลังเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณ นะครับขายบ้านเดี่ยวซึ่งราคาสามล้านขึ้นเนี่ยขายบ้านเดี่ยวให้กับทางบริษัทมีจนมีขั้นตอนผ่านการกู้ของแบงก์ขั้นตอนผ่านการอนุมัติขั้นตอน สุดท้ายคือนัดโอนที่ที่ดินนะครับ ท่านจะได้รับค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านนะฮะผม สามเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของที่มาสมัครเต็มเวลากับเรา นะฮะหลังหนึ่งคูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าสามล้านเนี่ยเป็นราคาขายบ้านขั้นต่ำนะฮะสาม ก็น่าจะประมาณ เก้าหมื่น บาทต่อหนึ่งหลัง นะครับถามว่าอยู่ได้ไหมนะผมพยายามที่จะสอนที่จะสอนฝ่ายขายที่ทำงานกับบริษัทเนี่ย นะฮะสอนให้เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องต้องมีรายได้เท่าไหร่ ถึงจะพอกับการดำรงชีพนะฮะ ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณมีค่าใช้เดือนหนึ่งเนี่ยคุณมีรายได้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนแสดงว่าคุณช็อตละ เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลังละนะฮะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนี่ยังไง นะฮะ เอ่อเริ่มจากค่าเช่าบ้านหรือค่าผ่อนบ้านนะฮะก็จะอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดพันนะถ้าทาวน์เฮาส์นะ เจ็ดพัน ถึง กรณีถ้าเกิดลูกค้าที่ซื้อบ้านกับแบงก์แล้วผ่อนส่งเนี่ยก็จะมี ตั้งแต่ หมื่นหนึ่งถึงหมื่นห้าต่อหนึ่งเดือนใช่ไหมครับฉะนั้นคุณมีคุณมีรายได้แค่สองหมื่น แค่แค่สองสามหมื่นเนี่ยแสดงว่า คุณเอาเงินของคุณเกือบครึ่งหนึ่ง มาผ่อนบ้านหรือจ่ายค่าเช่าบ้านไปละ นะฮะคุณก็ทำงานแปดชั่วโมงหรือทำงาน โอ ที เต็มเวลามั่งนะ โอ ที เนี่ยคุณได้จาก ได้จาก โอ ที เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ คุณทำงานเพิ่มจากจากที่แปดชั่วโมงคุณทำงานเพิ่มสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง ถูกไหมฮะ คุณก็จะได้ค่า โอ ที น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยกว่าบาทคูณเข้าไปเดือนหนึ่งก็ประมาณหก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดก็ หมื่นสอง ถึง หมื่นแปดพัน นะฮะ ซึ่งคุณเอาเงินเงิน เงินสมมุติว่าคุณ คุณรายได้อยู่ที่ สองหมื่น ก็บวก โอ ที เข้าไปอีกอีก ประมาณไม่ถึงหมื่นต่อเดือนคุณก็จะมีรายได้เพียง สามหมื่น บาทต่อเดือน สามหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยจ่ายค่าบ้านไปแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง นะเป็นค่ากับข้าวค่าค่าดำรงชีพของคุณ ผมถามว่าพอไหม สามหมื่น บาทต่อเดือนไม่มีทางพอครับ แล้วทำยังไง ถึงจะให้คุณมีพอมีรายได้เพียงพอสำหรับการดำรงชีพในยุคปัจจุบัน นะฮะผมเสนอทางเลือกเสนอทางเลือกหนึ่งคือ ทำงานพิเศษ นะทำงานพิเศษโดยการแนะนำเพื่อนซื้อบ้านกับเรา ที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อกี้เนี่ยฮะ เคสละ หนึ่งหมื่น บาท คุณหาสิบคนคุณก็ได้แสนหนึ่ง นะ ขึ้นอยู่ที่คุณ จะคัดสรรลูกค้าประเภทไหนแบบไหนคุณสามารถโทรถามผมเป็นการส่วนตัวได้หรือเข้ามากรอกใบสมัครไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับไม่เสียแม้แต่สิบตังค์ สโลแกนของบริษัทเราคือ ไม่มีเงินสักบาทแต่ซื้อบ้านได้ นะฮะ จะติดแบ็คลิสต์ติดบูโรหรือ อะไรต่างๆปรึกษากับเราได้นะฮะผมจะเป็นที่ปรึกษาให้ท่านทุกท่าน นะฮะ ส่วนกรณีของคนที่อยากมาทำงานเต็มเวลากับเรานะฮะเราไม่มีเงินเดือนให้ แต่คุณจะได้จากการที่คุณขายบ้านคือทรัพย์สินนะฮะขายบ้านที่บริษัทมีอยู่แล้วเนี่ยที่ปรับปรุงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะใครอยากสนใจอยากซื้อบ้านนะมาซื้อบ้านกับเรา เพียงคุณแค่ เสียค่าใช้จ่ายหนึ่งคือเช็คเครดิตบูโร สองค่าถ่ายเอกสารแค่นั้นเองนะอย่างอื่นลูกค้าไม่ได้เสียเลย นะไม่ได้เสียเลยฉะนั้นคือหมดปัญหาเรื่องการฟ้องร้องเรื่องคดีความเรื่องฉ้อโกงเรื่องอะไรต่างๆเราทำธุรกิจบนความโปร่งใสและชัดเจนนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคนที่อยาก ทำงานเต็มเวลา ทำงานเต็มเวลาโดยการ หาลูกค้ามาซื้อบ้านกับบริษัท อย่างเงี้ยนะฮะหนึ่งหลังถ้าคุณขายบ้านทาวน์เฮาส์หนึ่งหลัง ในเวลาสามสิบวันนะฮะ สามสิบวันถ้าเกิดคุณเอาเวลา ทำงานของคุณเต็มที่เนี่ยนะฮะผมเชื่อได้เลยเดือนหนึ่งคุณมีบ้านโอนเดือนละหลังเดือนละหลัง สามหมื่น กว่าบาทต่อเดือน สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อเดือนคุณมีรายได้แน่นอนถ้าคุณเป็นคนขยันพอ อยู่ที่ตัวของคุณเป็นคนขยันหรือไม่นะฮะ ถ้าคุณเป็นคนขยัน ผมมีตัวอย่างคนหนึ่งที่เป็น top sales ของผมปัจจุบันเนี่ยเขาชื่อประหยัดเกตกุนะฮะ เป็น top sales กับบริษัทเราสามปีติดสามปีซ้อนเลยปีที่แล้วเขาปิดยอดขายอยู่หกสิบกว่าล้าน นะฮะ ซึ่ง จากน้องคนหนึ่งที่มาทำงานกับผมเนี่ยปีแรกๆเขามีรายได้แค่เดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้ว หมื่นห้าพัน ต่อเดือน ผมก็บอกเขาให้อยู่ไม่ได้ คุณจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำเลย ห้าถึงหกหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งปีที่สองเขาพาตัวเองมาอยู่ที่ตัวเลขตัวนี้ นะฮะรายได้เขาเฉลี่ย ห้าหมื่น บาทต่อ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยค่าเฉลี่ยนะฮะ ซึ่งเขามีรายได้นี้เสร็จเขาพอกินและพอไปใช้หนี้เครดิตบัตรต่างๆจนทุกวันนี้เขาไม่ทำแล้วบัตรเครดิต พอเข้าปีที่สาม เขามีรายได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะแสนกว่าบาทต่อเดือน แสนกว่าบาทต่อเดือนเนี่ยจากไหนจากค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ ท่านลองนึกดูนะท่านก็มีสองมือ นะฮะสองดวงตาสองหูนะฮะ หนึ่งปากเหมือนกับเขาแล้วท่าน จะทำได้ไหม ผมอยากเชิญชวนนะฮะอยากเชิญชวนให้คุณ นะครับ มาร่วมงานกับเรา เพื่อที่จะได้หารายได้นะฮะให้มันเยอะกว่ารายจ่าย มีทางเดียวคุณจะไปหวังกับรัฐบาลไม่มีทางคุณจะไปหวังให้คนนี้คนนี้ไปช่วยหรือจะไปหยิบยืมเขาถ้าเกิดเขาไม่ให้คุณก็อาย ใช่ไหมฮะเดี๋ยวโกรธเคืองกันอีก ผมเชิญชวนนะฮะเชิญชวนให้ท่านมาลองลองพิสูจน์ความสามารถของท่านดูและผมการันตีรายได้นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจากผมจากสิ่งที่ผมบอกเพียงแค่คุณแนะนำ หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งเคสนะครับจนมีการโอนบ้านแล้วเสร็จ ถ้า สองเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของ พาร์ทไทม์นะฮะคือทำงาน ไม่เต็มเวลา นะฮะทำงานไม่เต็มเวลาก็อาศัยที่งานตัวเดิม งานตัวเดิมก็ยังทำอยู่งาน แนะนำลูกค้าให้กับบริษัทก็ยังมีอยู่ นะฮะเคสนี้ก็คุณก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็ ฝากนะฮะฝากคลิปนี้ไว้ให้ท่านช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆนะฮะเผื่อบางทีท่านกำลังไม่รู้จะเดินทางไหนท่านไม่มีทางออกจะขายอะไรดีขายขายอะไรดีที่ไม่ต้องเสี่ยงกับคดีความ ผมเชิญท่านนะครับมาทำงานร่วมกับบริษัทเราผม นายวสันต์มาศมูลนะฮะเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทโสภกุลเฮาส์แอนด์คอนสตรักชั่นนะครับ ครับอันนี้เป็นคลิปที่หนึ่ง นะฮะ สวัสดีครับ